สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ถ้าเขาบอกคุณได้ในวันวาเลนไทน์นี้เขาอยากจะบอกคุณว่า แม่หมอจะอ่านเป็น dialogue นะคะ อยู่ที่เธอนะ ใจของฉันเนี่ยอยู่ที่เธอรู้ไหมนะเขาบอกว่าใจอยู่ที่เธอ เนี่ยม้าเหล็กเนี่ยอยากจะไปหาเนี่ยคิดถึงมากๆเลย ใจของฉันอยู่ที่เธอแล้วก็อยากไปหาอยาก take action มากๆ ฉันฟังเพลงนี้ ฉันฟังเพลงไม่เธอเนี่ยอยู่ในเสียงเพลงของฉันในทุกๆเพลงเลย วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์อยากจะเดินทางไปหาเธอเหลือเกิน อยากไปฟังเพลงที่เคยส่งให้เธอ ฉันอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเราในวันวาเลนไทน์แต่เธอคงจะอยู่กับครอบครัวของเธอละสินะ ฉันก็อยู่กับครอบครัวของฉัน ไม่รู้จะทำยังไง ให้ความรักของเราได้เดินทางมาร่วมกัน รู้ไหมว่าเธอมีค่ามากสำหรับใจฉัน อยากมีโอกาสในวันวาเลนไทน์ที่จะได้อยู่กันสองต่อสองจังเลย แต่ก็อย่างว่าแหละต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ มีภาระที่จะต้องทำ ฉันมีความฝันนะ ว่าจะได้จูงมือเธอในวันวาเลนไทน์ ฉันควรจะทำยังไงดี ฉันก็อยาก action นะ อยากบอกให้เธอรู้ ว่าฉันเนี่ย รักเธอมากมากเลย You speak to me through music เนี่ยเห็นไหมคุณอยู่ในเพลงของฉันในทุกๆเพลงเลย ฉันฟังเพลงแล้วก็คิดถึงเธอในวันวาเลนไทน์ I wonder if you are happy with how ฉันสงสัยเหลือเกินว่าเธออะอยู่กับฉันได้ไหม ฉันสงสัยเหลือเกินว่าเธอมีความสุขได้ไง เวลาที่ไม่มีฉันอยู่ เธอมีความสุขไหมเวลาที่ไม่มีฉันอยู่ I am so attracted to you ฉันน่ะนะ หลงเสน่ห์เธอรู้ไหม ฉันหลงเสน่ห์เธอ I want to be more than friends ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนอะฉันอยากเป็นคนรัก ฉันอยากจับมือเธอไป I know that I crossed the line with you แต่ว่าฉันก็ไม่กล้าล้ำเส้นเธอนะ ฉันไม่กล้าล้ำเส้นเธอ I replay our conversation over and over ฉันน่ะดู story เธอ ดูแล้วดูเล่าดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีก